มาดูอีกเรื่องใหญ่หนึ่งก็เป็นเรื่องมลพิษเหมือนกัน
โอ้มลพิษคราวนี้เป็นการเผาอ้อยค่ะมันเป็นมลพิษมันเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
ครับ ครับ
สภาพ
เนี่ยเขาเผาอ้อยซึ่งโอ้โหเผาตรงข้ามบ้านตอนกลางคืนเลยไฟลุกท่วมเป็นทะเลเพลิง
จากหัวข้อข่าวเมื่อกี้นะคะที่เราได้ดูไป จะเห็นว่าการทำไร่อ้อยแบบเดิมนั้นเป็นปัญหาอย่างมากต่อมลพิษและสิ่งแวดล้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นควันหรือเศษผงที่มาจากการเผาใบอ้อยเพื่อการเก็บเกี่ยว ซึ่งจะสร้างมลพิษและผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยค่ะ ก็ปัญหานี้นะคะก็เกิดจากการเผาอ้อยแบบเก่าทำให้ต้องมีการปลูกอ้อยและกระบวนการเก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อยแบบใหม่ที่ไม่สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมและปลอดภัยต่อสุขภาพของเราค่ะ ซึ่งนั่นก็คือการทำไร่อ้อย Zero Waste สำหรับคนสมัยใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thassaorn Chantrasa รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ นิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แสวงหาความรู้ หมู่ที่สอง เรื่องเกี่ยวกับอาชีพ New Career for New Generation อาชีพที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือ อาชีพเกษตรกรไร่อ้อยรุ่นใหม่ยุค สี่จุดศูนย์ การทำไร่อ้อย Zero Waste ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราได้ทำแบบสำรวจ เพื่อสอบถามว่าบุคคลทั่วไปและเกษตรกรจะรู้จักอาชีพ การทำไร่อ้อย สี่จุดศูนย์ นี้หรือไม่ ผลปรากฏว่า คนส่วนใหญ่รู้จักอาชีพนี้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจทั้งเกษตรกร นักศึกษา การทำธุรกิจส่วนตัวและอาชีพอื่นๆค่ะ เรามาเริ่มกันก่อนนะคะ Zero Waste ก็คือแนวคิดการลดขยะให้เหลือศูนย์ ตั้งอยู่ในพื้นฐานหลักการที่ว่าขยะแทบทุกประเภท มันมีมูลค่าของมันและสามารถนำมาใช้งานในแง่มุมต่างๆ ไม่ใช่แค่การนำขยะไปทิ้งเพียงอย่างเดียว โดยจะมีหลักการ สี่ หลักการในการทำ Zero Waste ดังนี้ หนึ่ง Avoid Avoid คือหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของที่ทำให้เกิดขยะและส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม Reduce คือการลดการใช้ทรัพยากรแต่ละวัน Reuse คือการนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ และ Recycle คือการหมุนเวียนการใช้งานขยะใกล้ตัว และคุณสงสัยไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้จะนำมาใช้กับการเกษตรได้อย่างไร แล้วเกี่ยวกับการทำอ้อย Zero Waste อย่างไร วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับการทำอ้อย Zero Waste ค่ะ การทำไร่อ้อย Zero Waste เนี่ยคืออะไรคะ แล้วอ้อยมันเป็น Zero Waste ได้อย่างไรคะ
ก่อนเริ่มปลูกอ้อยนะครับ อ้อยเป็น zero waste ได้อย่างไรนะครับ อ้อยเป็น zero waste ก็คืออ้อยที่เราตัดไปแล้วเนี่ยส่งเข้าโรงงาน โรงงานก็จะไปหีบ หีบส่วนที่เหลือของอ้อยเนี่ยเขาเรียกว่ากากอ้อย ถ้าสมัยก่อนเขาก็จะเอาไปทำเป็นกระดาษเยื่อกระดาษนะครับ อันนี้คือฝ่ายโรงงานเขาจะได้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้โรงงานได้พัฒนาไป โดยเอากากอ้อยเนี่ยนะครับหรือชานอ้อยเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งเอาไปทำกระดาษ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปทำเชื้อเพลิงไปผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ
ค่ะ แล้วจากที่หนูไปศึกษามานะคะ การตัดอ้อยสดเนี่ย เวลาตัดเขาก็จะตัดไปแต่ต้นใช่ไหมคะ แล้วเศษใบที่เหลือล่ะคะ จะทำยังไงคะ
นะครับ การทำอ้อยรุ่นแรกเราจะมีการเผาใบทิ้งนะครับ เพื่อสะดวกต่อการเก็บเกี่ยว โดยเราจะต้องใช้คนไปตัดทีละลำละละละลำเนี่ย ถ้าหากมีใบอยู่การตัดก็จะล่าช้า แล้วใบอ้อยจะคายมาก มีฝุ่นละอองมาก คนที่รับจ้างก็ดีอะไรก็ดี มักจะจุดไฟเผาก็ทำให้เกิดมลพิษทางด้านอากาศ ซึ่งมีเรื่องร้องเรียนกันเป็นประจำทุกปีนะครับ
อยากทราบถึงแนวคิดการทำอ้อยแบบ Zero Waste ค่ะ
พอโรงงานเกิดขึ้นมาก็มีการตื่นตัวถึงเรื่องของมลพิษทางอากาศ ก็มานำเข้าเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเครื่องยนต์ตัดอ้อยนะครับ ก็สามารถตัดอ้อยสดได้ คราวนี้พอตัดอ้อยสดปุ๊บใบทั้งหมดที่ถูกตัดออกมาเนี่ย ก็จะป่นค่อนข้างป่นคล้ายฟางข้าวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยโรงงานก็ไปเก็บใบอันเนี้ยเอาเข้ามานะครับ เก็บใบอ้อยที่อยู่ในพื้นไร่อ้อยเนี่ยนะครับ มัดมาเป็นก้อนๆนะครับ เอามาที่โรงงานเพื่อที่จะมาทำเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้า
สรุปแล้วอ้อยเป็น Zero Waste ได้ยังไงกันคะ
แต่ถ้าหากสังเกตดีๆตั้งแต่ตัดลำต้นไปทำเป็นน้ำตาล ลำต้นก็จะมีกาก มีชานอ้อยก็เอาไปทำเป็นเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงที่เผาไหม้เสร็จแล้วก็จะมีขี้เถ้า ขี้เถ้าก็เอาไปใส่บำรุงดิน เอาไปปรับสภาพดินนะครับ ปรับสภาพดินไร่อ้อย หรือเอาไปถมที่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งคือเค้ก เค้กอ้อยนะครับ ก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยบำรุงดินนะครับ คราวนี้ส่วนที่ได้ก็คือโมลาด โมลาดก็เอาไปแปรสภาพเป็นน้ำตาลทราย เอาไปเป็นอาหารสัตว์ เอาไปทำเป็นแอลกอฮอล์ เอาไปเป็นปุ๋ยบำรุงดินนะครับ อันนี้ถ้าหากสังเกตดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างของอ้อย สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด คือที่เขาเรียกว่า zero waste
ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้เกียรติมาสัมภาษณ์ให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพ การทำไร่อ้อยแบบ Zero Waste ต่อไปนะคะก็จะมีคลิปวิดีโอมาให้ทุกคนดูกันนะคะ เราจะได้เห็นภาพชัดๆ กว้างๆว่า การทำไร่อ้อย Zero Waste แบบโรงงาน เขาทำกันอย่างไร เรามีคลิปวิดีโอจาก โรงงานมิตรผลค่ะที่อธิบายการทำไร่อ้อย Zero Waste ไว้อย่างชัดเจน ว่าเขาทำกันอย่างไรแล้วไร่อ้อย Zero Waste นั้นคืออะไร ไปดูกันได้เลยค่ะ
ความยั่งยืนใหม่เกิดขึ้นได้ทุกวัน ยินดีต้อนรับสู่มิตรผลโมเดิร์นฟาร์ม ต้นแบบเกษตรสมัยใหม่แห่งยุค สี่จุดศูนย์ ตอน Zero Waste กลางแปลงอ้อย สมัยนี้มิตรชาวไร่ใครๆก็ติดใจ หันมาทำไร่อ้อยยั่งยืนกันง่ายสบายมาก ด้วยเทคนิคสู่ความยั่งยืนมากมายที่เราได้ส่งต่อไปให้ เริ่มเห็นผลจริงแล้วที่ไร่ของเขาเอง รู้หรือไม่ มิตรชาวไร่สมัยใหม่เลิกเผาใบอ้อยกันแล้ว เพราะใบอ้อยที่เหลือจากการเก็บเกี่ยว สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเหลือเชื่อ แถมยังลดต้นทุนในการทำไร่ของเราได้เป็นอย่างดี ไร่ของเราใช้วิธีการตัดอ้อยสดแทนการเผาใบอ้อย นอกจากจะช่วยรักษาความหวานของอ้อย ยังช่วยลดมลภาวะที่เกิดจากเขม่าวควันไฟ ส่วนใบอ้อยที่เหลือยังสามารถนำมาใช้คลุมแปลงอ้อยตามหลักสี่เสา พลัส ช่วยให้ดินรักษาความชื้นและธาตุอาหารที่จำเป็นไว้ นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมวัชพืชได้อีกทางหนึ่ง โดยเมื่อใบอ้อยเหล่านี้ย่อยสลาย ก็จะกลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินไปด้วยในตัว คลุมดินก็ได้เป็นปุ๋ยก็ดี และยังมีค่ามากขึ้นไปอีก เมื่อเราสามารถเก็บใบอ้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คลุมดินอยู่นั้น มาอัดเป็นก้อนเชื้อเพลิงชีวมวล โดยเครื่องอัดก้อนเชื้อเพลิงชีวมวลแบบก้อนสี่เหลี่ยม หรือ Square Balers นำไปขายให้โรงไฟฟ้า เป็นรายได้เสริมให้แก่มิตรชาวไร่ ได้ถึงไร่ละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเลยทีเดียว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ว่าใบอ้อยที่เหลือจากการตัดอ้อยสด จะเป็นขุมทรัพย์กองโต ที่รอให้เรานำไปใช้ประโยชน์ และสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นได้จริง ไม่ว่าอ้อยแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่ หากจัดการไร่ให้มีประสิทธิภาพตามแบบมิตรผลโมเดิร์นฟาร์มแล้ว เท่านี้ก็มั่นใจได้ว่า อ้อยทุกลำของเราจะเป็นอ้อยรักโลกที่บงสุโครให้การรับรอง เราภาคภูมิใจที่ได้ส่งต่อความยั่งยืนสู่มิตรชาวไร่ เพราะความยั่งยืนใหม่เกิดขึ้นที่นี่ทุกวัน มิตรผลโมเดิร์นฟาร์ม ต้นแบบเกษตรสมัยใหม่แห่งยุค สี่จุดศูนย์
นอกจากนี้นะคะเราก็ได้ไปสัมภาษณ์กับ ผู้เชี่ยวชาญด้านอ้อยนะคะว่าแนวโน้มการประกอบอาชีพเกษตรกรไร่อ้อย Zero Waste ของคนรุ่นใหม่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็ได้คำตอบที่เราอยากรู้มาแล้วนะคะว่าเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะหันมาทำอ้อย Zero Waste กันมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเกษตรกรรุ่นใหม่นี้ เห็นความสำคัญของปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นนะคะ เลยเปลี่ยนกรรมวิธีกระบวนการผลิตอ้อยแบบเก่าที่ต้องใช้ในการเผาอ้อย มาเปลี่ยนเป็นการทำอ้อยแบบ Zero Waste นอกจากจะช่วยลดปัญหามลพิษแล้วนะคะ การทำอ้อยแบบ Zero Waste นั้น ยังสามารถเสริมสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ได้อีกด้วยค่ะ จากการอัดใบอ้อยขาย ก็เรื่องนึงที่สำคัญก็คือทุกคนอาจจะกังวลกันว่ารายได้ของการทำเกษตร การทำไร่อ้อยนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็ได้สอบถามมาให้ทุกคนแล้ว คำตอบก็คือการทำไร่อ้อยในปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็แนวโน้มในอนาคต ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าราคาไร่อ้อยต่อตันนั้น มีราคาเพิ่มสูงขึ้นค่ะ เป็นราคา ตันละ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท ซึ่งเป็นราคาของอ้อยที่สูงมากๆนะคะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปที่มันไม่แน่นอนของประเทศเรานะคะ อาจจะส่งผลต่อผลผลิตของเกษตรกรรม ก็คือไร่อ้อยอาจจะมีผลผลิตลดลงค่ะ ซึ่งในอนาคตอาจจะประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรง แต่ยังไงก็ตามนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่า ยังไงราคาอ้อยก็จะสูงขึ้นอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า ในอนาคตก็เช่นกันนะคะ ต้นทุนภาพรวมอะไรต่างๆ ก็จะสูงขึ้นด้วยค่ะ รวมทั้งค่าแรงและก็ค่าปุ๋ยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การทำไร่อ้อย Zero Waste เป็นการทำไร่อ้อยแบบง่ายๆ สะดวกสบาย ไม่ต้องใช้ อะไรที่เป็นอันตรายต่อเราเลยนะคะ เพียงแค่เราติดต่อทางบริษัทหรือโรงงานให้มาตัดอ้อยสดให้เรานะคะ จึงเป็นวิธีการที่เกษตรกรรุ่นใหม่ หันมาทำไร่อ้อยแบบนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ช่วงสรุปความรู้
หลังจากที่เราได้รับความรู้ต่างๆมากมายจากการสัมภาษณ์ และการที่เราดูคลิป และก็การ หาข้อมูลของเราเอง หาความรู้ของเราเอง แล้ว สามารถทำให้เรารู้ได้ว่าอาชีพนี้ ก็คืออาชีพเกษตรกรรุ่นใหม่ยุค สี่จุดศูนย์ การทำไร่อ้อย Zero Waste นั้น มีความสำคัญอย่างมากต่อประเทศของเรานะคะ ทั้งในด้านป้องกันการเกิดมลพิษ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ อาชีพนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยม ในหมู่เกษตรกรชาวไร่อ้อยเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่า ชาวไร่อ้อยเขาไม่ต้องไปลงทุน เผาอ้อยเอง และสร้างอันตรายต่อตัวเองแล้วก็คนอื่น แล้วก็อีกทั้งการเผาอ้อยแบบนี้นะคะ ผิดกฎหมายด้วยค่ะ เขาจึงเปลี่ยนวิธีการนะคะมาเป็นการทำอ้อยแบบใหม่แบบ Zero Waste ก็คือการตัดอ้อยสดแบบนี้นะคะ ที่ ประหยัดเวลาประหยัดคน โดยการนำเครื่องจักรมาใช้แทนแรงงานคนนะคะ เรียกว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงก็ว่าได้เลยค่ะ เพราะว่าการทำไร่อ้อยก็คือการทำเกษตร เกษตรกรรมนะคะ เป็นอาชีพสำคัญของประเทศไทยและอ้อยเนี่ยนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจ ที่สำคัญมากๆที่เราต้องคำนึงถึง Zero Waste ที่มันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะทำให้เรามีอ้อยมีพื้นดิน มีการเกษตรการทำไร่อ้อย ใช้ไปตลอดนะคะ ทำให้คนรุ่นใหม่นะคะ หันมาทำไร่อ้อยแบบ Zero Waste กันเป็นจำนวนมาก เพราะว่าการทำไร่อ้อยแบบนี้นะคะ มีความมั่นคงแน่นอน คือทุกคนต้องกินน้ำตาล อ้อยคือคือพืชที่นำมาผลิตน้ำตาล ก็คือในน้ำในเครื่องดื่มในอาหาร การปลูกอ้อยเนี่ยนะคะ เป็น อาชีพที่เรียกได้ว่า ไม่มีทางที่จะตกงาน อีกทั้งการทำไร่อ้อยแบบ Zero Waste รูปแบบใหม่นี้นะคะ ใช้ต้นทุนต่ำ เพราะว่าเรานำเครื่องจักรมาใช้แทนแรงงานคน และเราก็จะใช้วิธีการที่ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุดให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจ ในปัจจุบันของประเทศเรานะคะ แล้วก็ ชาวไร่อ้อย เขาได้ผลตอบแทนสูง เพราะเขาใช้ต้นทุนต่ำ อ้อยก็ราคาดี อีกทั้ง เขายังได้รายได้เพิ่มจากการที่เขาอัดใบอ้อยขายโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลย แค่มีผู้ประกอบการเข้ามาอัดใบอ้อยแล้วรายรายได้ก็จะเข้ามาที่ตัวเกษตรกรทันที นั่นจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่อาชีพนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากและเหมาะ ต่อ คนรุ่นใหม่สำหรับ New Career for New Generation.